กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการOSAPTV นะครับผมสำหรับคลิปนี้อีกแล้วนะครับผมกับเกม PUBG LITE นะครับผมวันนี้เราอยู่ใน map ด่านหิมะนะครับมันชื่อว่าอะไรนะจำไม่ได้ ตอนนี้ก็อยู่ในหมวดโซโล่นะครับ โอ้โหถ้าด่านหิมะอย่างเงี้ยถอดเสื้อกระโดดโลบผมว่าช็อกอะ <laughs> น่าจะช็อกกลางอากาศอะนะใครตามมาหรือเปล่า โอ้โหมีทีเล็กด้วยว่ะ แจม โอ้ VS โอ้ flare gun ด้วย โอ้โหคูณ8ถ้าได้ของดีๆตั้งแต่ต้นเกมรู้สึกว่าน่าจะ ไปเร็วนะ <laughs> ไม่ได้ใช้ถ้าได้ของฟูฟูโอ้โหสไน เก็บไปมันยิงโดนนะสไน <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มันเขาวงกตดีว่ะ หาทางออกได้ไหมเนี่ยเข้ามาแล้ว <laughs> อ๋อตรงนี้ ดีเนี่ยถ้าเล่น VS อะของแต่งก็ไม่ได้ใช้สโคปก็ไม่ได้หาเยี่ยมเลย เฮ้ยเฮ้ยเวน เฮ้ยตายตายกูตายกูตาย โอ้โหเกือบวูบครับ <laughs> มาแล้ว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  อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับจะมาเดินมายิงแบบดื้อๆไม่ได้นะครับ เกเกปืน ABS ผมด้วย เห็นไหมสโคปเราก็ไม่ต้องการถ้าเราใช้ VS อะดูถูกไม่ได้นะปืนนะใครบอกว่าปืนยิงมดปืนยิงมด อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ย ข้างนอกข้างนอกวัดข้างนอกวัดข้างนอกวัด รั้ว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  ตัวหนึ่ง โอ้โห โอ้โห เคาะ1 เม็ด2 เม็ด เอ้ย โอ้โหลูกสุดท้ายพอดีเลย <laughs> แจมจัด โอ้โหของนี่ยังฟูบอกเลย ฟูซิสเต็มอะ แฟงแล้ว โอ้โห กระสุน flare gun 2 ลูกอะคิดดูอะ ว่าไม่ได้ยิงเหรอ <laughs> ว่าน่าจะตายก่อนอะนะ ไอตัวข้างบนอยู่เฮ้ย นี่ เรามาตามหาเสียงปืนครับผม <laughs> คนจริงต้องแบบนี้คนจริงอ่ะ
Nope.
เฮ้ยข้างหน้าใช่ปะ เฮ้ยข้างหน้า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 นะมึงเบรกดิ เออ โอ้โหไม่โดนทั้งนั้นเลย <laughs> แหม จริงเอายิงซะออโต้เลยแต่ไม่โดนสักลูกอะ <laughs> ช็อตเมื่อกี้แม่งอย่างอายเลยก็บอกเลย เฮ้ย โอ้โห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  เฮ้ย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  อะไรวะ โอ้ยบอทเวนเอ้ย บอทโอ้ย เรียบร้อย เรียกว่าชนไปโดน เฮ้ย เออ นึกว่าจะหมดแม็กก่อน นี่ก็บอทอันนี้ก็บอทอันนี้ก็บอท สวย เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง คนจริงต้องวิ่งใส่เสียงปืน
Nope.
โอ้โหสวยมากบอกเลยบรรยากาศ วิวซีน สวย เยี่ยมเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เสียงเท้าเท้าเท้า ในบ้าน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  เฮ้ย เฮ้ย เอออะไรของมึงอะไรของมึง แม่ ที่บนฟ้าที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยมันคืออะไรผมจำชื่อไม่ได้ สวยมากเลย ถ้าปรับกราฟิกแบบสูงๆน่าจะดูดีกว่านี้นะ แต่คอมเราได้แค่นี้ ดีแล้วที่ได้เล่น ดีแล้วที่เล่นได้ อย่างนี้เหรอสัตว์เอ้ยนึกว่าชนได้ต้นไม้ต้นนั้น มันน่าจะมีแบบระบบยิงต้นไม้ได้นะ ทำลายต้นไม้อะไรประมาณนี้ ยิงให้ต้นไม้หักอะไรประมาณนี้ไอแบบยิงกันอยู่เดี๋ยวโอ้โหยิงพุนอ่ะยิงกันพุนอ่ะยิงต้นไม้พุนอ่ะ นี่ สวยมากเลย อย่างสวยอะบอกเลย โอ้โหมุมนี้ นี่ สีนี้ก็สวย โอ้โห แจ่มจัดนะครับ โอ้ วงมาจบเมืองเราแน่เลย เตรียมรอ ยิง for victory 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 หรือเปล่า <laughs> อย่างน้อย อย่างน้อย อย่างน้อยครับ ก่อนจะตาย <laughs> ขอแค่ได้ยิง ไม่ได้เก็บก็ช่างมัน ยิงไปเลยสองลูก เฮ้ยเสียง โอ้โห บ้านหลายหลังเหลือเกิน ฟังแทบไม่ออกว่ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไปแล้วอยู่นอกบ้านแล้ว เอาอีก ไม่ได้เก็บก็ช่างมันขอแค่ได้ยิง เฮ้ย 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 เสียงมัน VS เป็นกันอะไรวะ เสียงมันปืน VS อะไรเมื่อกี้อะ นั่น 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 ตรงนี้เปล่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน โอเคโอเค เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันจะมาตายมันจะมาตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปัง สัตว์ใจจริงโว้ยโอ้โหช็อตนี้ ต้องแคปไปเป็นหน้าปกแล้วแหละ <laughs> สวย ไอ้เหี้ยวงเปลี่ยนไปนู่นว่ะ เอาไงดีวะ เลาะขอบเลาะขอบ โอ้โหช็อตเมื่อกี้ ยิงโคตรสะใจอ่ะ แล้วคูณแปดด้วยนะซูมไปแบบระยะแบบใกล้ๆอ่ะเห็นจะๆอ่ะ นิ่งเลย เราจะน่าจะออกมาจากเมืองคนสุดท้ายนะ แต่ทำไมไม่ยิงกันวะ วงเล็กแค่นิดเดียวแล้วนะ เนี่ยวงจะบีบแล้วเนี่ย เฮ้ยต้องยิงกันแล้วเพื่อน ต้องยิงกันแล้วจังหวะเนี้ย โอ้โหขนาดนี้ก็ยังไม่ยิงเลยนะมันเล่น safe กันมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยวงเปลี่ยนแล้วเฮ้ยวงอยู่ใกล้เราอยู่วะ เอาแล้วโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ดิง for victory เฮ้ยได้ไงได้ไง เออว่ะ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  ตึ๊บเฮ้ยเอ้ยไม่นิ่งว่ะ โอ้โหไอ้เว้ยไม่โดน เอาแล้วเอาแล้วงานเข้าแล้ว เปิดพิกัดให้มันรู้แล้ว เย้ย ทำไงอะไรทีเนี้ย วงก็จะบีบ ทำไมมันหันหน้ามาฝั่งนี้วะมีอีกตัวฝั่งซ้ายเราอะ เฮ้ย เหลือ3 คน 2 คน ถึงไหมนะฮึบ ไม่ถึงว่ะ เราต้อง บีบแล้ว เราต้องออกขวาว่ะ เฮ้ย เรียบร้อยครับอันนั้นโดนไฟไหม้ ไม่ได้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  เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เฮ้ย ไอสัตว์หนึ่งหนึ่งว่ะ เดี๋ยวกูติดที่จังวะ กูเล่นไม่ออกเลยเนี่ยเฮ้ยมันเห็นเราแล้ว ไอ้สัตว์ เฮ้ยเปลี่ยนต้น เป็นคนได้ยินเสียงเท้าเราแล้วนะ โอเคนี้ เฮ้ยเปลี่ยนแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวกูตื่นเต้นจังวะ มือไม้สั่นมาแล้วนะ โอ้โห ขู่ได้แค่ขู่นะ ระเบิดโอ้โหระเบิดไปแต่ระเบิดควัน อันไหนอันไหน เฮ้ยมันก็ขู่เหมือนกันวะ เอาไงกูไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว จะอ้อมอย่างนั้นเลยมึงจะอ้อมอย่างนั้นเลย โอ้ยเฮียแม่งโดนว่ะ เอาไงวะเอาไงวะเฮ้ยมันจะชาร์จอ่ะ ไอ้เหี้ย ตายแล้วไม่ต้องซ้ำก็ได้เหี้ย เสียดายไวเวน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ ไม่ได้ดังใจ เล่นไม่ออก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ไปละบาย